ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคน มาโปรเจกต์ล่าบอส อี พี สามครับ ล่าบอสหนึ่งร้อยตัว ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นเมืองร้าง Glenwood Springs นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีพรีเมียมด้วยนะทุกคน แต่ว่าพรีเมียมหมดพรุ่งนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปนี้เสร็จภายในวันอ่าพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน เพราะว่าจุดเกิดของเมืองร้างอ่ะมันค่อนข้างห่างไกลจากบอสเท่าๆกับเมืองบนสุดเลยนะทุกคน ต่างจากแคมโพสนะเพราะว่าแคมโพสเนี่ยจุดเกิดมันจะใกล้บอสมากๆ ส่วนเมืองร้างกับเมืองบนสุดเนี่ยจุดเกิดใกล้อ่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไกลมาก ก็เมืองบนสุดได้ฮันนี่มาหนึ่งแล้วก็ IMI ฮันนี่สองหรือฮันนี่หนึ่งวะผมจำไม่ได้ฮันนี่สอง IMI หนึ่งมั้ง แล้วก็เมืองแคมโพสได้ IMI มาสี่กระบอกฮันนี่หนึ่งนะครับแล้วก็สี่หรือสามไม่รู้นะ IMI แล้วก็สกาไนท์ได้มาสี่นะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ได้ดอนมาประมาณแสนสามแสนสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้เมืองร้างครับท่านผู้ชมเราจะได้ IMI ฮันนี่แล้วก็สกาไนท์มาทั้งหมดกี่กระบอกนะเอาเดี๋ยวนับเฉพาะแบบ ต่างจากพวกสกาธรรมดาก่อนแล้วกันต่างจากสกาไข่อะกับดอนกับ อาร์ เอ อะ ว่าไอ้พวกนี้มัน drop ง่ายอยู่แล้วนะครับที่ผมได้ตอนนี้ก็คือมีสามอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับต่างจากสกาไนท์ก็คือ เพิ่มเข้ามาก็คือฮันนี่กับ IMI เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้มากี่กระบอกนะสำหรับเมืองร้างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีดอนอยู่ สองแสนหกหมื่น นะครับทุกคนมาดูกันว่าหนึ่งร้อยตัววันนี้เราจะได้ปืนกี่กระบอกแล้วก็แบ่งเป็นปืนอะไรบ้างแล้วก็จะได้ดอลลาร์มากี่แสนนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเค มาทุกคนตัวสุดท้ายของคลิปครับผม ตัวที่หนึ่งร้อยของเมืองร้าง Glenwood Springs นะครับทุกคน มาดูกันตัวสุดท้ายจะได้อะไร ผมว่าดอลลาร์ชัวร์ สกาได้น้อยมากเมืองเนี้ย ลุยฮะ นั่นไง ตามสูตรครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าตัวสุดท้ายมันต้องให้ดอลลาร์พันหกพรีเมียมผมหมดแล้วนะทุกคน หมดตอนยิงเอ่อยิงได้สามสิบแปดตัว เออ แล้วมันก็หมดเลยนะครับ ยิงได้ไม่ถึงครึ่งด้วยพรีเมียมอ่ะ ยิงได้แค่สามสิบแปดตัว อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวไปสรุปกันที่ตู้ดีกว่านะครับผมว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับผมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้ดอลลาร์มาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ไปครับ โอเคครับผมทุกคนมานับกันเราได้ปืนมาทั้งหมดกี่กระบอกนะครับผมในคลิปนี้ โอเค สรุปเราได้ปืนมาทั้งหมด สี่สิบสี่ กระบอกนะครับท่านผู้ชม แบ่งเป็น อาร์ เอ ได้มา ยี่สิบสาม นะครับ สกาไนท์ เอ่อ สี่กระบอก สกาไนท์นี่เท่าเมืองแคมโพสเลยนะที่ได้นะครับ แล้วก็ฮันนี่มีสองครับ ดังนั้นก็เป็นสกา สกาไข่นะครับท่านผู้ชม สรุปเมืองร้างไม่ได้ IMI เลยนะครับ เมืองบนสุดกับเมืองแคมโพสได้ IMI ด้วย อ่า บนสุดได้ IMI หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หรือสองว่าจำไม่ได้ แคมโพสได้มาสี่กระบอก แต่เมืองร้างครับไม่ได้เลย แต่รู้สึกว่าจะได้ปืนเยอะอยู่นะเนี่ย ได้สี่สิบสี่กระบอกเลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ เออ อีกเท่าไหร่ ห้าสิบหก ตัวก็คือดอลลาร์นะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปล่าบอสเมืองร้างของเรานะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราได้ดอลลาร์มาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ผมจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมย้อนดูฟุตก่อน <laughs> ว่าทีแรกมีดอลอยู่เท่าไหร่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูดอลต่อ โอเคครับผมทุกคนก็สรุปดอลจาก สองแสนหก นะ เป็น สามแสนสาม บวกอีก ห้าหมื่น ที่ผมกดซื้อ C อ่า Max พี เค เอ็ม ไปนะครับผม ซื้อมาอีก เพราะว่ากระสุนมันไม่พอ ผมก็เลยกดซื้อในช็อปเลยนะครับ ก็สรุปบวก ห้าหมื่น เป็น สามแสนแปด ลบ สองแสนหก ครับท่านผู้ชม ได้มา แสนสอง ครับ เมืองนี้ ได้น้อยกว่าแคมโพสด้วย อ๋อ เพราะว่าแคมโพสมันมีพรีเมียมเต็มเลยนี่หว่า เออ ลืม อันนี้ได้มา แสนสอง แคมโพสได้มาแสน ประมาณแสนสาม แสนสี่นะ แคมโพส ส่วนเมืองนี้มีพรีเมียมถึงแค่ สามสิบแปด ตัว แล้วก็ตัวที่ สามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย เนี่ย จะไม่มีพรีเมียมนะครับ เพราะว่าพรีเมียมหมด ก็ได้ดอนมาอีก แสนสอง นะครับท่านผู้ชม สำหรับเมืองร้างยิงบอส หนึ่งร้อย ตัวนะครับทุกคน ก็ได้ของประมาณนี้เลยนะครับ ปืน สี่สิบสี่ กระบอก แล้วก็ดอลลาร์ หกสิบสี่ ครั้ง หกสิบสี่ ตัวนะ เอ้ย ห้าสิบสี่ ตัว ห้าสิบหก ตัว อะไรของกูวะเนี่ย ห้าสิบหก ตัวท่านผู้ชม เออ ประมาณนี้นะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาการปวดหลังก็กำเริบอีกแล้ว <laughs> ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปโปรเจกต์ล่าบอส หนึ่งร้อย ตัวให้ด้วยนะครับผม กดกระทืบไลค์มาเลย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม มาดูกันว่าผมจะไปฟาร์มเมืองไหนต่อนะครับผม ล่าบอส หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ เอ่อ แอร์พอร์ต นอราด เอ่อ บาวเดอร์ เหลือสามเมืองนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ ว่าผมจะไปเมืองไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้าครับผม